สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้ทำคลิปหุ้นจีนกับหุ้นฮั่งเส็งเช้าครับ นิเคอิวันนี้หยุดนะครับ ท่านที่ต้องการเข้ากลุ่มแอดไลน์ตรงนี้ครับ ไอ ดี เจ โอ เอ็ม ตองหนึ่งครับ หนึ่งสี่ตัว เมื่อวานมีหุ้นอียิปต์เปิดหนึ่งหุ้นครับ รู้สึกว่าจับตารางแตกไปครับบนล่างนะครับ มาดูวันนี้หุ้นจีนจะมาในรูปแบบไหนครับ หุ้นเปิดวันแรกนะครับ อาทิตย์ที่แล้วจีนค่อนข้างเกเรครับ <laughs> ไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยครับ แต่ไปแตกง่ายที่หุ้นอื่นครับ เป็นหุ้นนิเคอิฮั่งเส็งประมาณนี้ครับ หุ้นจีนเปิดเช้านี้ครับ เก้าศูนย์สาม ครับ เปิดบวกครับ อย่าสับสนนะครับ หุ้นจีนตัวหนังสือสีแดงนี้บวกนะครับ แต่หุ้นอื่นนะครับ ถ้าตัวหนังสือสีเขียวนี่บวก แต่จีนตัวหนังสือสีแดงครับ เป็นหุ้นบวก สีเขียวเป็นหุ้นลบ บางทีก็แอบงงอยู่พอควรเหมือนกัน <laughs> ตัวเปิดเช้านี้ครับ เก้าศูนย์สาม สามหก ครับ เปิดล่าง สามหก บน เก้าศูนย์สาม นะครับ เราเอาตรงนี้ไปคำนวณครับ เพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับ คำนวณด้านบวกด้านลบ คำนวณทั้งสองด้านนะครับ ที่เหลือเราก็ไปดูตารางหุ้นครับ ว่าตัวไหนที่พอจับได้ จับด้านบวกหรือจับด้านลบนะครับ ถ้าหุ้นบวกก็จับบวก ลบก็จับลบ หุ้นดีอย่างหนึ่งครับ มีด้านบวกด้านลบ หุ้นจะเด้งเป็นคู่ๆตามตารางครับ ไม่เหมือนหวยอื่นครับ ตัวที่คำนวณได้ครับด้านบวกครับ แปดศูนย์หก ด้านลบก็ เจ็ดศูนย์เก้า นะครับ ถอดสองตัวได้ตามนี้ ลองดูครับ แต่โดยรวมๆก็จับรวมกันไว้ครับ เพราะบางที จับฝั่งหนึ่งมาฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็เป็นผลรวมของตัวคำนวณครับ ตัวเด่นวันนี้ก็คงยังเป็นศูนย์นะครับ น่าจะมีศูนย์มาครับ จากตัวคำนวณนะครับ เพราะศูนย์ก็ยังอยู่ที่เดิม ตำแหน่งเดิม จับสูตรเน้นบนกันล่างครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ก็คือเอาเลขตำแหน่งไปวินครับ หน้าไว้หน้าหลังไว้หลัง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับ ได้ตามนี้ ท่านจะเปลี่ยนแปลงตรงไหน หรือจะเสริมตรงไหน ก็แล้วแต่ท่านครับ พิจารณานะครับ ตรงนี้ก็ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางจากผลคำนวณครับ เบื้องต้นครับ แอดก็แนบตารางหุ้นไว้ครับ ทุกคลิป ก็ไปดูตารางหุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตารางหุ้นที่ หกสิบเจ็ด ครับสำหรับเช้านี้ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ หุ้นจะบวกหรือลบนะครับ ถ้าลบก็จับด้านลบ บวกก็จับด้านบวกนะครับ มีเลขสวยๆตรงกัน หลายคู่นะครับ ลองดู ดูตารางหุ้นเป็นได้เปรียบครับ ถ้าเล่นหวยหุ้นนะครับ มาดูฮั่งเส็งครับในเช้านี้ครับ จะเป็นดังผลคำนวณไหมนะครับ ทุกอย่างเรายึดที่ผลคำนวณครับ จากตัวเปิดครับ ตัวที่เปิดในเช้านี้ครับ หกห้าห้า นะครับ รู้สึกว่าฮั่งเส็งจะเปิด หกห้าห้า เปิดล่าง เจ็ดสาม ครับ บน หกห้าห้า ล่าง เจ็ดสาม เราเอาตรงนี้ไปคำนวณครับ เพื่อหาผลเฉลี่ยด้านบวกด้านลบครับ ตอนนี้หุ้นบวกนะครับ ลูกศรกำลังชี้ลงลบครับ ฮั่งเส็งก็น่าจะดูกันยาวๆครับ เพราะว่าดูจากกราฟหุ้นลงลบไปแล้วครับ ตัวที่คำนวณได้ครับ สามศูนย์หนึ่ง เก้าหกห้า สองตัวก็ถอดได้ตามนี้ครับ หน้าไว้หน้าหลังไว้หลังครับ ตัวเจาะครับ ท่านจะกลับหรือไม่กลับ ยังไงก็พิจารณานะครับ ก็คำนวณเบื้องต้นได้ตามนี้ครับสำหรับตัวเด่นครับ ก็คือ หนึ่งกับหก ครับ ในเช้านี้ เราจะเอาเลขหลักสิบเป็นตัวเด่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเลขจะมาหลักไหนนะครับสำหรับท่านเอาไปรูทก็ลองดูท่านมีเลขในใจของท่านหรือเปล่านะครับ ตัวรูดในเช้านี้ครับ หนึ่งกับหก ครับ ตัววินนะครับ จับหนึ่งจับหกวิน หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า หกศูนย์หกสาม หกห้า หกหนึ่ง หกเก้า ลองดูครับ ท่านจะกลับหรือไม่กลับ จะกลับตัวไหน ก็เป็นพินิจของท่านครับ ตรงนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางครับ ลองดูนะครับ แอดก็แนบตารางหุ้นไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับทุกหุ้น ก็ฝากเป็นแนวทางครับ ดูคลิปจบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดโอกาสครับ มีเวลาว่างก็มาทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ไปเจอกันที่ไลน์กลุ่มครับ วิเคราะห์ตารางหุ้นสวยๆ ถ้าท่านสนใจก็แอดเข้ามาครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณมากครับ